พลอยเม็ดนี้ก็44 กะรัต 55 ไซส์ไม่เล็กนะครับ ตา พื้นเหลืองทอง พื้นเหลืองทอง ดาวชัดนะครับดูตัวจริงดาวชัด ดาวจ้าเลยนะครับ เนื้อก็ประมาณ 90% นะครับ ตาใหญ่อย่างนี้ก็ดาวสวยๆก็หายาก ดาวชัดนะครับ ตกขาชัดเลยครับ ดาวหกขาชัดแต่ดูกับกล้องมันจะตรงกลางมันจะ รัศมีมันจะจ้าหน่อยนะครับแต่ดูตัวจริงแล้ว รัศมีตรงกลางจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ แต่เป็นจุดส่วนร่วมชัดนะครับจุดส่วนร่วมชัด สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันทร์จันทบุรีครับ ทุกวันนี้พลอยสตาร์ก็ ใกล้จะหมดไปเรื่อยๆนะครับ คนก็จะหาพลอยแท้ราคาถูกตอนนี้ก็ยากนะครับเพราะว่ามันวัตถุดิบมันน้อยครับก็ตามสภาพ ตามเวลาการลงทุนก็สูงนะครับขุดขึ้นมาก็ เจอบ้างไม่เจอบ้างนะครับ ต่อไปราคาก็ยิ่งแพงมากหลายเท่าตัวนะ สนใจก็โทร 087-1505601 ครับ 087-1505601